ารางก็คือ เอ่ออีกสิบปีมันจะท่วมท่วมเป็นสิบเมตรเลย
หนักเลย ใช่ครับ
นะฮะอีกสิบห้าปี ยี่สิบปีสิบเอ็ดเมตรกว่าถ้าจะดูหนักๆไปอีกเนี่ย
เป็นพันปีเลย
ห้าร้อยปี ห้าร้อยปีจะอยู่ที่สิบห้าเมตรประมาณสิบหกเมตรพันปีจะอยู่ที่สิบเจ็ดเมตรแล้วสิบเจ็ดเมตรป่ะ
อันนี้จากเอ็มเจ็ด นะ ที่อุบลนะครับ
เอ็ม เจ็ด น่าจะท่วมประมาณไหน
ใช่ครับ เอ่อก็นี่แหละฮะก็น่าจะถึงโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์นะครับ
เอ่อปีสองหนึ่งนี่มันอยู่ที่
อืม
ปีสองหนึ่งอยู่ที่เท่าไหร่สิบ
สิบเมตรต้นๆฮะ
สิบเมตรต้นๆนะนี่สิบเจ็ดเลย
ครับ ครับ
แสดงว่าเลยไปแล้วนะครับ
ครับ
อ่าอันนี้คือกำเบลฟันธง
กำเบลฟันธง
สาธิตเอามาพูดให้ฟัง
ที่มาของกรมศูนย์ศูนย์อุทกครับ
ถ้าจะหนักต้องอีกสิบปีถึงจะหนัก
อุทก
ปีนี้ฟันธงว่าไม่หนัก
ใช่ครับ ไม่หนักครับ
อืม
แต่หนาวเนี่ยปีนี้อาจจะตัวเลขกำเบลไม่ได้คำนวณมานะ
เป็นไปได้ไหมว่าที่ความหนาวมันจะหายไปอย่างที่คุณสาธิตว่ามีคนถอดปลั๊ก
เอ่ออย่าง
ธรรมชาติมันแกล้งเรามันไส้เรา
เอาอย่างนี้ก่อนว่า ผมผมขับรถเดินทางไปทางโซนทางประเทศจีนนะครับทางทิเบตเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับเอ่อเจอพายุหิมะซึ่งทางจีนก็ไม่ได้คาดการณ์ก่อน
เออ
แล้วก็ติดตามพยายามติดตามสภาพอากาศตลอดนะฮะ
อืม
นี่ไม่เคยมีใครคิดเลยว่าจะมีเกิดขึ้น
ก็ไม่เคยคิดจะเกิดขึ้นคราวนี้
มันก็เกิดขึ้นได้
ครับด้วยความที่ว่าเรา
ค่ะ
ฮะ
เราเราเราไม่ไม่คาดการณ์เราก็ไปประสบพายุตรงนั้นจนติดอยู่หลายวัน
ครับ อ่า
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอากาศเป็นไปไม่ได้ที่การจะสภาพการล่วงหน้า
อ้าวเวลาหมดแล้วนะครับยังไง
ค่ะ
ครับ
ติดตามทางช่อง สิบเอ็ด อุบลนี่จะมีการติดตามสถานการณ์เรื่องของน้ำท่วมแล้วก็รวมใจสู้ภัยน้ำท่วมอย่างใกล้ชิดทีเดียวนะครับ
ครับวันนี้ทั้งวันจะเปลี่ยนช่องไหนครับ
แล้ววันพรุ่งนี้นี่นะครับทางรายการบอกข่าวเล่าแจ้งของเราเนี่ยนะครับจะเป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งแดงเหลืองจะมาจับมือกัน ช่วยน้ำท่วมครับจะมาที่รายการเราวันนี้ขอบคุณคุณสาธิตนะฮะ
อ๋อ ครับผมครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดี
ค่ะค่ะ
เวลาหมดแล้วนะครับเอาเลยนะครับ
วันนี้ก็มี